อยากลงเล่นน้ำเหมือนกัน แต่เสื้อมันบาง เดี๋ยวโป๊
วันนี้มาสองสั้นเลย
<laughs> เดี๋ยว เราเปลี่ยนอันนี้ดีกว่า เราถือกล้องเมื่อยแล้ว เราจะตั้งกล้องแล้วนะ เจอ
ลงจุดเก้าห้า
โขดหินเขาก็จะไม่เสมอไม่ราบเรียบเท่าไหร่ เราก็จะตั้งกล้องเยอะลำบากเพราะว่า มันก็ไม่ได้อีก มันติดตรงเนี้ย ไม่ได้เลย
มีขยี้ใจเขาที่กลับเลยเด้อ
สิกลับแล้วบ่
ล้างหน้าล้างตากันนะ โอ้น้ำเย็นดีวะ
อุ้ยตัวอะไร
โอ้เย็นสดชื่นเลย ถ้าลงไปครึ่งชั่วโมงนี่ประมาณ
<laughs>
ครึ่งชั่วโมงนี่หนาวแน่ๆ
แมนเพราะว่าน้ำเย็นจัด เดี๋ยวล้างมือก่อน
ถ้าเย็นเช็ดออกไป ส่วนหนึ่งแล้ว ธรรมชาติดี
ธรรมชาติดีที่สุดเลย รักเรารักธรรมชาติธรรมชาติก็รักเรา
โอ้ นี่กำลังสวยเลย ผีเสื้อเกาะ
ไหน
นี่
อ๋อเอาหันหลังมาหน่อยสิ
ด้านหลัง
มาอ้อไปละอ้าวแกจับอีกแล้ว
เดี๋ยวเฉย
เดี๋ยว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 
วนอยู่นั่น
เอาวนวนวน หนุ่มเนื้อหอมแล้วเนี่ย
เดมือมา นั่นไปแล้ว
นั่นนั่นกลับมาอีกแล้ว
นั่น
<laughs> หนุ่มเนื้อหอมเนี่ยผีเสื้อมาเกาะแล้ว
เนื้อหวาน เหงื่อเยอะ
เชือก
ผีเสื้อชอบความหวานความหวาน กลิ่นธรรมชาติ ไป
ไปเราเดินทางกลับแล้วนะคะ
เดี๋ยวอนาคอนดาขึ้นมาหนีมาท่าน คนไปเบอร์ละ
น้ำฝนรักตลอดไปนะที่รักสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะน้ำฝน เราจะขึ้นทางไหนทีนี้ ทางนี้บอก ไปเดินทางกลับแล้วค่ะ อยากเล่นน้ำแต่เล่นไม่ได้เสื้อมันบาง
โอ้ยนั่งรถกลับไม่ร้อนแล้ว นั่งหลังชิวๆเลยเนี่ย
เอาจะเจอเห็ดป่าแล้วนี่เห็ดป่าเห็ดป่า
เห็ดโคน เห็ดโคนเห็ดโคน
ตอนขึ้นบันไดนี่แหละ
กินน้ำไปเลยเนาะแค่
ผีเสื้อ อ่ะเธอเอาหมวกล่อ
เอามาแม่
สีสวยมากเลยอ่ะ
มาแม่
ผีเสื้อ
มาแม่ มาเว้ยไปแล้ว มาแม่ มาเว้ย นี่จะบินง่ายเลยเนาะ
เออ สวยอ่ะสวยอ่ะ
สีม่วง